หวัดดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับเกมหาเงินเข้า TrueMoney Wallet มาใหม่กับเกม The Nuts Heist นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้นะเราก็เพิ่งดาวน์โหลดกันเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะว่าน่าสนใจไหมน่าเล่นไหมนะสำหรับคลิปนี้นะก็เป็น ตัวเกมที่เพิ่งเปิดตัวมาคนเล่นประมาณ 10,000 กว่าคนนะประมาณ 10,000 กว่าคนนะครับคนเล่นไม่เยอะนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยเลยเดี๋ยวเราเลือกตัวละครกันหน่อยนะ ผมเอาเป็นตัวม้าละกันเอาม้านะแล้วก็ชื่อของเรานี่เราไม่เปลี่ยนแปลงนะเราเลือกเป็นประเทศไทยเหมือนเดิมนะถ้าใครจะเปลี่ยนก็ น่าจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะทุกคนผมว่าเลือกเป็นประเทศไทยดีที่สุดอาจจะส่งผลต่อการถอนของเราก็ได้นะและก็ตรงนี้ไม่มีเมนูภาษาไทยด้วยนะครับมีแค่ภาษาอังกฤษนะครับก็กด next เข้าไปได้เลยนะ กด next ต่อเฮ้ยมีหีบสมบัติด้วยนะทุกคนเดี๋ยวมีหีบสมบัติแล้วก็มีตัวไหนอ่ะมีกระรอกเฮ้ยน่าเล่นอยู่กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ ตอนนี้นะครับเราก็กดคลิกเข้ามาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีกดคลิกเข้ามาไปที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะเดี๋ยวมาดูแต่ละเมนูกันก่อนนะครับผมก็เพิ่งกดเข้ามานั่นแหละนะครับไม่มีการล็อกอินด้วยนะเดี๋ยวมาดูสำหรับด้านบนสุดของเรากันก่อนนะครับด้านบนสุดนะที่เป็นกล่องของขวัญกดคลิกเข้าไปได้เลยนะน่าจะเป็นกล่องของขวัญที่เราจะสามารถเปิดแล้วก็สามารถรับเหรียญได้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนของเรานะ มีไหมทุกคนเฮ้ยไม่มีนะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาดูสำหรับเมนูตัวแรกของเรานะอันนี้เมนูด้านล่างนะทุกคนที่ เราจะมาดูกันนะครับว่าจะสามารถหาคะแนนจากตรงไหนได้บ้างนะครับ มาดูเมนูแรกของเรากันดีกว่านะครับกดคลิกเข้าไปนะครับเฮ้ยเจอเลยนะทุกคนก็จะเป็นเมนูเชิญเพื่อนนะเป็นเมนูเชิญเพื่อนนะครับสำหรับใครที่อยากเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถกดคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้เพื่อให้เพื่อนของคุณรับนั่นเองนะครับทำการแชร์ลิงก์ได้นั่นเองมาดูเมนูที่2ของเรานะครับก็จะเป็นเมนูสำหรับตัวช่วยนั่นเองนะครับที่เราจะสามารถหาคะแนนจากตรงนี้ได้นะครับหาคะแนนจากตรงนี้ได้ด้วยนะถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะไปพอสมควรนะสำหรับการหาคะแนนของเราอยู่นะ มาดูตัวต่อมานะครับเมนูที่3ของเราจะเป็นเมนูสตาร์ทนะก็เป็นทั่วไปเลยแหละนะครับเอาไว้ใช้หาคะแนนเหมือนแอปอื่นๆแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า แอปนี้นะครับจะสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ไหมเดี๋ยวมาดูที่เมนูที่4กันนะเป็นเมนูที่4ตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ กดคลิกตกลงเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าจะสามารถถอนออกมาได้ไหมทุกคน เฮ้ยนี่นี่มี True Money Wallet นะครับมี True Money Wallet อยู่นะครับตรงนี้นั่นเองนะ True Money Wallet เราก็มีเช่นกันนะครับแล้วก็อัตราการแลกเปลี่ยนของเรา 10,000 เหรียญนะครับจะอยู่ที่ 0.01 ดอลลาร์แล้วก็จะมีธงตรงนี้ด้วยนะทุกคนมีธงตรงนี้ได้ด้วยนะสำหรับใครที่ เป็นผู้ใช้ต่างประเทศหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะมีต่างประเทศที่เราพอรู้จักไหมมาดูลาวหน่อยนะมีไหม นี่มีแล้วนะทุกคนสปป.ลาวนะก็มีเช่นกันนะกัมพูชามีไหมเดี๋ยวมาลองเลื่อนลองดูก่อนนะ เมียนมาไม่รู้ว่ามีไหมเฮ้ยนี่บรูไนเราก็มีนะ บราซิลยังมีเลยทุกคนเฮ้ยนี่ เฮ้ยถือว่ามีเยอะนะทุกคนมีเกือบทุกชาติเลยนะ กดคลิกกาออกได้เลยนะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับการหาคะแนนของเรานะเราจะหาจากไหนได้บ้างนะครับตัวแรกที่เราเจอนะก็จะเป็นกล่องของขวัญนะครับกดคลิกที่กล่องของขวัญได้เลยนะก็จะมีตัวเลือกน่าจะเป็นการเล่นเกมหรือเปล่านะเฮ้ยเนี่ยเฮ้ยทุกคนเป็นการเล่นเกมนะทุกคนน่าจะได้จากการเล่นเกมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับเอาตัวไหนดี เอาสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ เอาสักหนึ่งตัวเอาตัวไหนดีเอาตัวนี้แล้วกันเดี๋ยวมาดูนะ น่าจะเป็นการสะสมคะแนนนะครับเฮ้ยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะสำหรับการหาคะแนนของเรานะบางครั้งก็ 100,000 เหรียญก็มีนะ 100,000 เหรียญ กี่เหรียญ 1,300,000 เหรียญก็มีเช่นกันนะเฮ้ยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นี่เยอะมากเลยนะทุกคนสำหรับการหาคะแนนของเรานะเดี๋ยวเราจะมาทยอยเล่นลองดูนะทุกคนนะเราจะมาเล่นลองดูแล้วกันว่า มันคุ้มไหมนะทุกคนที่เราจะทำการเล่นเดี๋ยวผมดาวน์โหลดไว้ก่อนนะเผื่อมันน่าสนใจ เผื่อน่าสนใจนะผมจะดาวน์โหลดไว้นะเผื่อ ได้ทำคลิปนั่นเองนะกดคลิกเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวผมมาดูกันนะว่าย้อนหลังเกมนี้เนี่ยที่เราจะทำการเล่นนะมันจะได้เยอะไหมนะครับสำหรับคะแนนของเรานั่นเองกดคลิกกาออกไปก่อนนะต่อมานะครับก็จะเป็นสำหรับตัวที่เป็นทั่วไปเลยนะก็จะเป็นสตาร์ทนะครับก็จะเป็นการเปิดทิ้งไว้นั่นเองกดคลิกสตาร์ทได้เลยนะน่าจะเป็นการกดคลิกตกลงนะทุกคนกดคลิกอนุญาตนะ เดี๋ยวเราเลือกอนุญาตกันก่อนนะครับตัวเกมอยู่ตรงไหนเนี่ยลองหาตัวเกมกันก่อนนะครับ ทำไมไม่เจอตัวเกมวะทุกคน นี่เจอแล้วทุกคนกดคลิกอนุญาตไปได้เลยนะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้อนุญาตไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็จะมีโฆษณาเด้งเข้ามาแบบนี้นะครับกดคลิกกาออกไปหนึ่งที เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถเล่นได้ไหมตอนนี้นะครับสตาร์ทไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะมาเปิดลองเล่นลองดูกันนะครับว่าจะสามารถรับเหรียญจากตรงนี้ได้เยอะไหมนะครับสำหรับการเปิดทิ้งไว้ของเรานะสำหรับตัวเกมนี้เดี๋ยวมาดูว่าถ้าครบ1นาทีแล้วนะทุกคนประมาณ 1-2 นาทีแบบนี้นะเราจะได้คะแนนเยอะไหมจากตัวเกมนี้นะครับตอนนี้ผ่านไปเกือบ30วิแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูว่าถ้าผ่านไป30วิจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะ มาดู30วิแล้วทุกคน บวกเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 0.004 ดอลลาร์นะครับอันนี้ตอนนี้บวกเพิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ต่อมานะครับก็จะครบ1นาทีนะจะครบ1นาทีเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้คะแนนจากตรงนี้เยอะไหม ตัวเกมก็ถือว่า เหมือนแอปอื่นๆนะเหมือนแอปอื่นๆที่เราลองไปเล่นดูนะ การหาคะแนนการหาอะไรก็คล้ายๆกันนะทุกคน ได้มาอยู่ที่ 0.0018 ดอลลาร์นะครับตอนนี้เราเปิดทิ้งไว้ก็ถือว่าคะแนนของเรานี่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะทุกคนคะแนนของเราเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะถ้าใครจะทำการเล่นก็ลองไปเล่นดูได้นะทุกคนการหาคะแนนของเราก็ถือว่า ได้มา ไวอยู่นะอยู่ที่ 0.0018 ดอลลาร์นั่นเองนะครับสำหรับการหาคะแนนของเรานะหรืออยู่ที่ประมาณ 1,998 เฮ้ย 1,990 ดอลเหรียญนั่นเองนะครับสำหรับการถอนของเรานะ ก็ยังไม่สามารถถอนได้ซึ่งขั้นต่ำของเราที่จะสามารถถอนได้นะจะเป็นอยู่ที่ 0.69 ดอลลาร์นะทุกคนก็คือเราจะต้องทำการสะสมให้ครบ 0.69 ดอลลาร์หรืออยู่ที่ประมาณ 22 ถึง 23 บาทนะทุกคนประมาณ 22 ถึง 23 บาทนะครับก็จะสามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แล้วแต่ถ้าเป็น Lazada ล่ะอยู่ที่ 0.35 นะก็มีเช่นกันนะสำหรับ Lazada นะผมไม่รู้ว่าจะรับยังไงนะเดี๋ยวทำคลิปมาดูแล้วกันนะว่าจะหาคะแนนจาก Lazada ได้ไหมนะทุกคนก็ต้องมารอดูแล้วกันนะแอปอื่นๆนี่ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับมีประมาณนี้นะสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะก็ลองไปเล่นดูได้นะน่าสนใจอยู่สำหรับแอปนี้นะใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือรอติดตามนะทุกคนเดี๋ยวผมทยอยอัปเดตให้ละกันนะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ